วันนี้ก็จะมาสร้างศาลพระภูมิกันนะ เราก็ตั้งศาลพระภูมิไว้ตรงนี้ เราเซฟศาลพระภูมิไว้ที่เซฟที่หนึ่ง โอเคโอเค นี่ก็คือ ศาลพระภูมิที่เราสร้างไว้ มีไก่แล้วก็บ้าน ว่าศาลเองเป็นสีทองแล้ว ก็มีแค่นี้แหละ ให้ดูรอบนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อมาเราจะมาสอนสร้างศาลพระภูมิต่อ ขั้นตอนแรกก็ไปตรงนี้ ก็ต้องมีฐานด้วย ก็ทำเอาเล็กเอาใหญ่ก็ได้ เปลี่ยนเป็นสีอื่น เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีทองให้เหมือนศาลพระภูมิแบบไทยๆหน่อย อย่างนี้ ต่อมาก็ที่ตั้งศาลก็กดตรงนี้ ย้ายให้ไปอยู่ตรงกลาง อืม ทำให้เล็กใหญ่ก็ได้นะ เอาให้มันใหญ่ เราก็จะเปลี่ยนสีให้เป็น ให้เป็นสีทอง ก็จะเอาบ้านที่เขาสร้างไว้มาตั้ง อันนี้ไม่ใช่นะ ก็จะหาบ้านที่ให้รูปทรงมันใกล้เคียงที่สุด ก็ย่อขนาดให้เล็กลง เอาขึ้นมาตั้งให้ได้ ก็เปลี่ยนสี เป็นสีทอง แล้วก็เราเอาวิธีนี้มาจากช่อง แต่ตอนนี้เราจำชื่อไม่ได้หรอก เราจะใส่วิไว้ในข้างล่างคลิปแล้วกันนะ Copy จะมี แล้วก็จะมีของที่เอามาเป็นที่มาไหว้นี่แหละ จะเอา ค่อยได้เลือกอาหารมาไหว้ เอาเป็นอันนี้เอาเอาผิด เอาเป็นผลไม้แล้วกัน นะ แค่นี้ก็ได้ศาลพระภูมิเรียบร้อย แล้วศาลพระภูมิบ้านเรานี่มีทั้งศาลเล็กและศาลใหญ่ แล้วศาลพระภูมิบ้านคนอื่นเป็นยังไง ของที่เราสร้างไว้ก่อนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ตั้งใจสร้างมากเลย อืม จบแค่นี้แล้วก็อยู่